สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำชั้นวาง กระถางต้นไม้กันครับ แบบเล็กๆ พื้นที่เล็กๆน้อยๆที่ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านในคอนโดหรือทาวน์เฮาส์ ที่มีพื้นที่จำกัด ไปไปดูที่ว่ามันจะเป็นแบบไหน ไปไปดูการทำครับ นี่รูปรูปร่างครับรูปร่างได้ก็ประมาณนี้ นี่ ไปเราทำต่อ เดี๋ยวดูตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับ นะกระถางต้นไม้ เดี๋ยวเราก็จะยิงสกรู ยิงสกรูยึดเมื่อกี้เราใช้กาวทาไปแล้ว ใช้กาวทา ใช้กาวติด นี่ติดกาวอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ได้ยิงสกรูเขาเลย เดี๋ยวเราก็ยิงสกรู ลงไป ยึดให้มันแน่น เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่วางกระถางต้นไม้แบบประหยัดพื้นที่ คนที่มีบ้านหลังเล็กๆหรือพื้นที่ใช้สอยในการ เอ่ออยู่อาศัย มีเล็กๆน้อยๆ ก็ ก็เอาไปทำ เอ่อประดับประดับบ้านได้ ถ้าใครอยากจะปลูกต้นมงต้นไม้นะครับท่านผู้ชมครับนี่วางได้ห้ากระถาง อะไรไอ้ต้น เขาเรียกต้นอะไรนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วต้นกระถางเล็กๆอ่ะ นี่วางข้างบน นะ ได้ห้ากระถางไอ้ เขาเรียกอะไรนะผมก็ลืมชื่อเลย ที่กระถางเล็กๆอ่ะเห็นเขาขายกันอยู่ในห้องในห้างเยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ไปทาสีเดี๋ยวดูไปทา ดูทาสีทีว่ามันจะสวยงามแค่ไหนตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทาสีกันครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอน ในการตอนที่เราทาสีเสร็จแล้วมันจะสวยแค่ไหนโอเคครับ มา เรามาดูขั้นตอนในการทาสีกันครับ ชั้นวางต้นไม้ขนาดเล็กทาสีเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับท่านผู้ชม เล็กกระทัดรัดสำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆที่บ้านเป็นคอนโดหรือเป็นอพาร์ตเมนต์ทาวน์เฮาส์ หรือจะไปวางตาม ห้องรับแขก หรือในที่นอนแล้วแต่ความต้องการของท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาไปเป็นแบบอย่างหรือแบบที่จะไปทำ ประดิษฐ์ประดอยในการวางต้นไม้ของเราครับ ต้นไม้กระถางเล็กๆนะครับพื้นที่ตอบโจทย์ไหมท่านผู้ชม ใครคิดว่าตอบโจทย์ก็เอาไปเป็นแบบอย่างในการทำได้นะครับท่านผู้ชมครับ กระถางชั้นวางกระถางต้นไม้ขนาดเล็ก วางกระถางต้นไม้เล็กๆตัว อะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่มันต้นหงิกๆงอๆเล็กๆอ่ะใส่กระถางเล็กๆอ่ะ บอนไซหรืออะไรสักอย่างผมก็นึกไม่ออกเนี่ยแล้วแต่ ถ้าอาจจะนึกออกก็ได้แต่ผมนึกไม่ออก <laughs> เอาเป็นว่าคือผมทำชั้นวางต้นไม้ขนาดเล็กให้ท่านผู้ชมเอาไว้เป็นแบบอย่างหรือไปหาเลือกหาซื้อ ตามร้านขายต้นไม้ที่อาจเขาอาจจะมีทำขายอยู่ก็ได้ สำหรับคนที่ชอบ ชอบต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ ขนาดเล็กไว้บนบ้านที่เรามีพื้นที่จำกัดนะโอเค คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ